สุดแล้ว
หมายถึงว่าเป็นไงพม่าเป็นยังไงอ่ะ
พม่าตอนนี้มันไม่มีแบบ พ่อแม่แบบก็ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะเนาะเมืองไทยมันมีพ่อแม่แล้วก็ คลุมแบบมีความสุขแล้วที่เมืองไทย
พ่อแม่นี่หมายถึงใครหมายถึง
พ่อแม่คนในหลวงอะไรแบบนั้นเหมือนกับพ่อแม่เราแบบคุมไว้
ถ้ามีในหลวงแล้วยังไง มีความสุข
มีความสุข ของเรามันไม่มีไง
คนเราอยากจะมีในหลวงใช่ไหม
ค่ะใครก็อยากได้เนาะ
มีในหลวง
ว่าก็อยากได้ในหลวง
อยากได้ในหลวงใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ
เนี่ยครับ
เล่งตาแดงเปรียบๆเลย
ใช่
อยากมีในหลวงอยากมีในหลวง
เนี่ยร้องไห้นะครับพี่น้องคนไทยฟังไว้นะครับนี่พี่น้องจากประเทศเมียนมา
ที่นี่อุ่นจะตาย
ยืนคุยกับพี่
มีพ่อแม่อยู่
มีพ่อแม่ว่าทีนี้
อยากมีในหลวงใช่ไหมครับ นี่พม่าเขาร้องไห้นะครับคนไทยอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้รับรู้เขาอยากมีในหลวงมีในหลวงมันมีพ่อแม่
อยากมีในหลวง อ่า อยากมีใน อืม
ใช่
ใช่ไหมครับ
มันก็ดูแลเราใช่ไหม
อืม เออใช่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 อ่า
สบายใจแบบไง
อ๋อที่มา
เราแบบไม่มีใครคุมแบบไม่มีพ่อแม่เหมือน
อืม
แต่ที่นี่น่าอิจฉานะอยู่แบบมีความสุขนะ
มาอยู่มีความสุข
เพราะมีในหลวงไงใช่ไหมครับ
ก็มีในหลวง
ใช่มีในหลวงไง
อ่า อ่า
เนี่ยผมอยากให้คนไทยได้ดูไว้นะครับนี่พี่ปทุมพรหมรัตน์ยืนคุยกับน้องสาวซึ่งเข้ามาประเทศเมียนมาน้องชื่ออะไร
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
ชื่อโซ่ค่ะ
อ่าโตอืม
อยู่เมืองไหนครับ
อยู่ประเทศพม่าไอ้ทวาย
ทวายผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ในประเทศไทยได้รับฟังความรู้สึกจาก พี่น้องชาวประเทศพม่านะครับซึ่งเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาบอกเขาอิจฉาคนไทยที่ประเทศไทยมีในหลวงเมื่อมีในหลวงแล้วมีความสุขแต่เมื่อประเทศพม่าเนี่ยไม่มีในหลวงทำให้คนนี้ก็ทะเลาะกัน
ใช่ค่ะมันอยู่แบบไม่มีความสุขไม่พัฒนาแบบที่นี่มันมีคนแบบคุมอยู่พ่อแม่ก็มีอุ่นใจ
อุ่นใจ
เหมือนดูแลแบบอย่างดีใช่ไหม
ครับมีในหลวงมันมีพ่อแม่
มันไม่พอแม่
ใช่
แต่บ้านไหนที่ไม่มีพ่อแม่ก็มีปัญหามีความสุข
ไม่ปัญหาไม่มีความ
นี่ผมเลยอยากให้พี่น้องเด็กรุ่นใหม่คนไทยนะครับได้รับฟังเอาไว้
อ่า
ที่เรียกร้องประชาธิปไตยอยากแก้ไขมาตรา112อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับให้เห็นไว้ว่าประเทศไทยที่มีความสุขได้มีความสุขได้เนี่ยเพราะเรามีสถาบันกษัตริย์เรามีในหลวง
อ่า ใช่
ใช่
น้องก็บอกมีในหลวงก็มีพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากให้คนรุ่นใหม่นะครับได้ รับรู้ไว้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับพี่น้องชาวพม่าซึ่งมาจัดงานศพนะครับในวัดคลองกุยครับผมขอบคุณน้องมากนะครับที่ให้ความรู้สึกนี้กับคนไทยครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีจ้า